รถเข้าใหม่ ใครมองหาอีโก้คาร์สักคันมือสอง ราคาแสนกว่าๆผมแนะนำคันนี้เลย เพราะประวัติดีมาก ปัญหาจุกจิกไม่มี เป็นรถที่ขับดีสมรรถนะดี กับ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLS ปี สองพันสิบสอง เพื่อนๆไปดูรีวิวต่างๆกันได้ครับ ว่ารถรุ่นนี้จริงๆแล้วแท้จริงเป็นรถที่น่าใช้มากๆครับ พอเป็นมือสองจำนวนรถค่อนข้างน้อยนะครับในท้องตลาด พอเป็นรถที่เอามาขับแล้วขับกันยาวๆ ไม่ค่อยหลุดมาเป็นมือสองครับ วันนี้มาแล้วหนึ่งลำ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง สีขาวสวยใส ใหม่น้อยๆครับ ช่วงล่าง firm ๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆ คันนี้จอดอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ เป็นร้านของเฮียนัทนั่นเองครับ เฮียใจดีที่ดูแลการจัดส่งรถทั่วประเทศ สไลด์รถไปส่งถึงหน้าบ้าน มาตรฐานคุณภาพก่อนและหลังรับบริการ และที่สำคัญนะครับ บางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดอยู่อุดร อยู่ภาคใต้ อยู่ภาคเหนือ หรือโซนใกล้เคียงกทม โอนมัดจำส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง เราสไลด์รถไปส่งถึงหน้าบ้าน ใครที่ห่วงว่าอยู่ไกลไม่ต้องห่วงครับ เราวิดีโอคอลให้เห็นรถเต็มๆ ส่งคลิปให้จุใจ ไลฟ์สดวิดีโอคอลกันให้เต็มๆ เอาให้ชอบเอาให้ใช่ มีที่เดียวในการบริการอย่างเต็มที่ ไม่หมกเม็ดไม่ปิดบัง คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบสอง มือเดียวป้ายแดง มีบริการส่งทั่วไทยต้องที่นี่ครับ ใครสนใจจะออกคันนี้ ซื้อสดดีงามมากๆครับ เพราะต่อรองราคากันได้ ส่วนจัดไฟแนนซ์จัดง่ายๆ ออกง่ายๆที่นี่มีไฟแนนซ์หลากหลายให้บริการ เอาให้จบและขับรถคันนี้กลับบ้านโดยเร็ววัน ใครสนใจมานี่ครับ ไม่ผิดหวัง โทรมาด่วนครับ อย่ารอช้าครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ด่วนเลยนะครับผม มันดีงามมากๆเลย
Shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. Yeah.